หากคุณเป็นคนที่ชอบสุนัขขนาดใหญ่ และมีพลังงานล้นเหลือที่พร้อมจะเล่นสนุกและก็ประจนภัยไปกับคุณ วันนี้เราจะพาไปพบกับ 5 สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่พลังงานเยอะกัน และจะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. อลาสกันมาลามิว อลาสกันมาลามิวเป็นสุนัขขนาดใหญ่ครับ ที่เดิมทีใช้ลากเลื่อนในพื้นที่หนาวจัด มีความแข็งแกร่งและก็มีพลังงานมาก ลักษณะพิเศษของพวกเขานั้นคือขนหนา และลวดลายคล้ายกับหมาป่า พวกเขาเป็นสุนัขที่ชอบออกกำลังกายเป็นอย่างหนักครับ การเดินหรือวิ่งระยะไกลเหมาะสำหรับพวกเขามาก หากไม่ออกกำลังกายให้เพียงพอ พวกเขาอาจจะเบื่อและก็ซุกซนมากขึ้น 2. ไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนฮัสกี้เป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง และก็มีลักษณะหน้าตาคล้ายกับหมาป่าครับ พวกเขาเคยถูกใช้ลากเลื่อนเช่นเดียวกับมาลามิว แต่ขนาดตัวเล็กกว่าเล็กน้อย ฮัสกี้มีพลังเหลือเฟือ และต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำครับ อย่างเช่นการวิ่งหรือว่าเดินเป็นระยะเวลานาน และถ้าไม่ได้รับการออกกำลังกายที่เพียงพอ พวกเขาก็จะเริ่มหากิจกรรมสนุกๆทำเอง เช่น ขุดดินหรือว่าวิ่งไปรอบๆ 3. ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่มีพลังงานเยอะ และชอบเล่นน้ำเป็นพิเศษครับ ด้วยนิสัยที่เข้ากับคนได้ง่าย และชอบเล่นสนุก ทำให้พวกเขานั้นเป็นสุนัขที่เหมาะสมสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น การวิ่งเล่น ปั่นจักรยาน หรือแม้แต่พายเรือครับ ลาบราดอร์จะสนุกไปกับทุกกิจกรรมเหล่านี้ พวกเขายังชอบการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีด้วย 4. เยอรมัน เชพเพิร์ด เยอรมัน เชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่มีความกล้าหาญ ฉลาด และก็มีพลังงานสูง เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากการใช้งานในงานตำรวจและก็ทหาร พวกเขานั้นต้องการการออกกำลังกายครับ เพื่อรักษาพลังงานและก็ความแข็งแกร่ง เช่น การวิ่ง วิ่งเล่นกลางแจ้ง หรือฝึกซ้อมการเชื่อฟังคำสั่ง การพาสุนัขพันธุ์นี้ออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยให้พวกเขานั้นเป็นสุนัขที่สงบสุข และก็มีสุขภาพดีครับ 5. โดเบอร์แมน พินเชอร์ โดเบอร์แมนเป็นสุนัขที่มีความแข็งแรง ฉลาด และก็มีพลังงานสูงมาก พวกเขาเป็นสุนัขที่มีลักษณะนิสัยที่ซื่อสัตย์และชอบปกป้องเจ้านาย การออกกำลังกายเป็นประจำอย่างวิ่ง เล่นจับลูกบอล หรือฝึกวินัยเป็นสิ่งจำเป็นครับสำหรับโดเบอร์แมน เนื่องจากพวกเขานั้นมีความกระตือรือร้น และต้องการพื้นที่เพื่อใช้พลังงานที่มีอยู่ให้หมดไป การเลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีพลังงานเยอะ ต้องการการดูแลและการออกกำลังกายที่เหมาะสมครับ เพื่อให้พวกเขานั้นได้เผาผลาญพลังงาน และลดพฤติกรรมซุกซนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ